สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงดาวดวงหนึ่งชื่อว่าดาวพระเกตุ ย้ายจากราศี เมษเข้าสู่ราศีมีนนะครับตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนแล้วก็ไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนจนถึงประมาณต้นเดือนสิงหาคมทำให้มีอยู่ประมาณ 5 ราศีที่จะได้ประโยชน์จากการที่ดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ในราศีนี้มีราศีใดบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ราศีแรกก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนสำหรับคนที่เกิดใน ราศีพฤษภเนี่ยตำแหน่งดาวเกตโคจรย้ายเข้าสู่ราศีตรงนี้หมายถึงในเรื่องของอะไรหมายถึงเรื่องโชคลาภหมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงหรือหมายถึงในสิ่งที่มัน เวลาเราไม่ได้คาดคิดคาดหวังอะไรแล้วมันจะได้เกินความคาดหมายฉะนั้นถ้าคุณเสี่ยงโชคภายในระยะเวลาราวๆ2 เดือนนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้รางวัลแน่ๆนะครับเพราะว่าดาวเกตตัวนี้ให้ผลดีหรือส่งผลดีต่อตัวของคุณนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะ ขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้ใหญ่มีศักยภาพหรือคนที่อยู่ไกลๆคุณก็จะได้อย่างที่คุณต้องการแน่นอนหรือคุณอยากจะได้ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันเช่น คุณอยากจะขายบ้านสักหลังหนึ่งอาจจะขายที่สักแปลงขายคอนโดสักห้องหนึ่งแต่ราคาในก่อนที่คุณขายก่อนหน้านี้ราคามันไม่ดีมันไม่ work เลยจนคุณรู้สึกว่าเบื่อละไม่อยากจะคุยไม่อยากจะติดต่อกับใครแล้วเพราะมีคนโทรมาก็สอบถามในเรื่องของราคาแต่ที่สุดก็นิ่งเงียบหายไปเลยแต่ในช่วง2 เดือนนี้ถ้าคุณ ยังเปิดประกาศรับขายอยู่นะครับหรือยังประกาศขายในโซเชียลในออนไลน์หรือในโฆษณาต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะมีคนสนใจซื้อในราคาที่คุณพึงพอใจก็ได้นั่นคือดาวพระเกตุสามารถทำให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่คุณจะได้คือ 1. ได้จากการเสี่ยงโชค 2. ได้จากการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีศักยภาพแล้วก็ 3 จะได้จากนะครับในเรื่องของการขายทรัพย์สินต่างๆได้ในราคาที่ดีด้วยฉะนั้นราศีพฤษภเป็นราศีแรกที่จะส่งผลดีต่อตัวของคุณนะครับส่วนราศีที่2ที่จะส่งผลดีหลังจากดาวพระเกตุย้ายนั่นก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎดาวพระเกตุย้ายตกเรือนสุภะสุภะแปลว่าความเจริญความก้าวหน้าความยั่งยืนอนาคตนะครับฉะนั้นตอนที่ดาวพระเกตุย้ายเนี่ยมันมีระยะเวลา2เดือนเนี่ยคุณจะคุยกับใครก็แล้วแต่นะครับคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ประสบความสำเร็จหรือคุณอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาแต่งานนี้ทำให้คุณมีชื่อเสียงนะครับมีคนนับหน้าถือตามีคนรู้จักมักจีหรือคุณลงทุนกับใครในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะลงทุนแล้วประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเข้ามาฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ3เรื่องนี้จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็แล้วแต่นะครับแต่ละบุคคลที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎเพราะองศาของแต่ละคนจะไม่ตรงกันฉะนั้นองศาจะมาเป็นตัววัดที่จะเกิดเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเกิดขึ้นในช่วงที่องศาใกล้เคียงกันนะครับฉะนั้น3เรื่องนี้สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎก็คือ1นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้ รับ การช่วยเหลือหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนส่งเสริมในดวงชะตาของคุณทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีหรือ2คุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตามีคนรู้จักมักจีมีคนที่ให้ความเชื่อถือให้ความศรัทธาในตัวคุณได้เลยนะครับ หรือ 3 คุณลงทุนกับใครในช่วงนี้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ได้ผลกำไรมาก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้น2ราศีผ่านไปแล้วต่อไปเป็นราศีที่3นั่นก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนั่นเองคนที่เกิดในลัคนาราศีกันหรือเกิดช่วงระหว่าง16กันยาถึง15ตุลาคมนะครับดาวพระเกตุย้ายตั้งแต่วันที่8มิถุนาไปจนถึงต้นเดือนสิงหาราวๆ2เดือนนี้นั่นหมายความว่าดาวเกตตัวนี้ไปส่งผลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันอยู่2เรื่องใหญ่ๆเอาเรื่องแรกแล้วกันก็คือในเรื่องของความรักครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหมายถึงว่าอยู่กันมา หลายปีดีดักแล้วเนี่ยคุณจะมีเซอร์ไพรส์จากคู่ครองของคุณมีโอกาสที่จะได้อะไรจากคู่ครองของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินหรือมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีข้อโต้แย้งมีปัญหามีเรื่องไม่ไว้อกไว้ใจกันหรือว่ามีปัญหาขัดแย้งกันนะครับแต่ในช่วงระยะเวลาราวๆ2 เดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นทั้งสองฝั่งโอกาสที่จะกลับมานั่งคุยกันปรึกษาหารือกันหรือกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันก็มีความเป็นไปได้แต่ถ้าคนที่ไม่มีคู่ไม่มีแฟนไม่มีคนรักล่ะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตเป็นตัวเลือกให้คุณนะครับหรือจะได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกสเปคเจอคนที่ไปกับคุณได้ดีเลยทีเดียวคนที่กำลังเปิดใจตอนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายตัวเลือกเลยทีเดียวก็ดูที่ความเหมาะสมว่าคุณจะเลือกตัวเลขอะไรหรือว่าเลือกคนไหนที่จะมาเป็นคู่ครองหรือคู่ชีวิตของคุณก็มีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้น ลัคนาราศีกันนอกจากเรื่องของความรักแล้วเรื่องที่2ก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องของการลงทุนคุณจะลงทุนทำธุรกิจหรือลงทุน ทำอาชีพใหม่ๆการลงทุนในช่วงนี้ถือว่าจะมีโอกาสที่ทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วดีทำแล้วได้หรือว่าทำแล้วมีโอกาสที่จะมีกำไรเข้ามาหรือทำแล้วมีโอกาสที่จะต่อยอดไปในภายภาคหน้าก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แน่นอนฉะนั้น ในลัคนาราศีกันจะมี2เรื่องที่จะเกิดขึ้นใน2เรื่องใหญ่ๆนั่นก็คือเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของการลงทุนนะครับถือว่า2เรื่องนี้เข้าเป้านะครับและก็มีโอกาสที่จะ success คือทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับส่วนราศีต่อไปคือราศีที่4ที่จะได้ประโยชน์จากการที่ดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ราศีมีนนั่นก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนั่นเองคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือเกิดช่วงระหว่าง16ธันวาถึง15มกราคมนะครับ ดาวพระเกตุโคจรย้ายเข้าสู่เรือนพันธุพันธุแปลว่าความมั่นคง แปลว่าครอบครัวแปลว่าที่อยู่อาศัยถ้าจะตีเรื่องของความมั่นคงแสดงว่าตอนนี้ตำแหน่งตัวของคุณเนี่ยมีความมั่นคงจะทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จครับทำอะไรก็แล้วแต่ดีทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสที่จะทำแล้วมีความสำเร็จหรือมีความมั่นคงยั่งยืนและก็แน่นอนถาวรแน่นะครับหรือเรื่องที่2นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวคนในเครือญาติคุณอาจจะมี ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพ่อแม่ที่แก่ที่เฒ่าแต่ในวันนี้นะครับในช่วงระยะเวลา2เดือนเนี่ยญาติผู้ใหญ่ของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยมีปัญหาให้คุณต้องซีเรียสและวิตกแต่ณวันนี้ทั้งครอบครัวทั้งเครือญาติคุณเนี่ย แข็งแรงขึ้นรู้สึกดีขึ้นรู้สึกทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดแสดงว่าในเรื่องของเครือญาติถือว่าดีตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกโอเคทำให้คุณรู้สึก ไม่ซีเรียสไม่วิตกไม่กังวลนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องที่2ส่วนเรื่องที่3ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสครับที่จะมีที่อยู่อาศัยใหม่ๆหรือมีโอกาสที่จะย้ายบ้านย้ายช่องใหม่แต่การย้ายมันคือเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณไม่ได้ย้ายเพราะว่ามันแย่ลงมัน drop ลงแต่ย้ายแล้วมันทำให้ ความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นได้บ้านใหม่ได้บ้านหลังใหญ่กว่าเดิมหรือว่าได้ที่อยู่อาศัยที่คุณอยู่แล้วมีความสุขฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูจะมี3เรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นกับตัวของคุณนั่นก็คือในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตทำอะไรก็แล้วแต่ก็เสถียร 2 คนในเครือญาตินะครับในครอบครัวของคุณเนี่ยดีมากก็คือไม่ทำให้คุณต้องวิตกกังวลหรือซีเรียสหรือจิตตกใจอย่างใดแล้วก็เรื่องที่3คือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะย้าย บ้านใหม่หรือมีที่อยู่อาศัยใหม่แต่ถ้าเป็นงานก็อาจจะ ได้งานใหม่แล้วได้งานที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนฉะนั้นดาวพระเกตุย้ายส่งผลดีต่อ4ราศีขอสรุปง่ายๆมีราศีใดบ้างก็คือ1ราศีพฤษภ2ราศีกรกฎ3ราศีกันแล้วก็4ราศีธนูนะครับเอาละก็น่าจะพอเป็นไกด์ไลน์ให้กับหลายๆคนได้นะครับท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีหรือถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบสดๆเลยนะครับคุยกันสดๆเลยสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ที่หมายเลข 095-7050163 ID Line horovip/789 ค่าครูไม่แพงแล้วก็ไม่แรงแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างที่คุณสามารถนำไป ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ